สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อยู่คุณกันนะครับกับเมืองหมอกนะ หมอกช่วงเช้าๆอยู่ที่โคกหนองนาครับท่านผู้ชมครับ นี่ให้ดูบรรยากาศนะ นี่ หมอกขึ้นด้วย นี่ในสระนะ ผมจะให้เดินวนนะท่านผู้ชมครับ นี่ครั้งนี้ก็ยังมีหมอกนะนี่ อยู่ในโคกหนองนานะท่านผู้ชมครับ ผมจะเดินวนไปทางโน้นนะท่านผู้ชมครับบรรยากาศ นี่พระอาทิตย์ครับพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ขึ้นครับ มีที่วัดเปิด นี่ธรรมชาติจะเดินบนเมื่อกี้ผมเดินบนจากนี้ นี่คือสายอีกสายหนึ่งนะ ฝั่งนั้นมันก็สุดยอดธรรมชาติครับ นี่ดูนะต้นไม้ขึ้นเต็มเลย อันนี้ไม่ได้ปลูกนะตรงเนี้ยมันมีเม็ดแล้วก็มันขึ้นเองนะท่านผู้ชมครับ บรรยากาศฮะ นกก็นอนเพิ่งตื่นนะ นี่ประมาณ หกโมงกว่าๆนะ บริเวณนี้ครับ จะเดินไปเพราะถ้าเป็นทางทิศตะวัน ถ้าเดินไปทางทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกมันจะ มันจะย้อน จะย้อนแสงอันนี้ผมก็เลยเดินทิศตะวันออกมาทางถึงทิศตะวันตกนะครับ นี่เนี่ยร่มรื่นครับ นี่ กำลังออกลูกเต็มเลยครับทางนู้นก็เต็ม บรรยากาศทุ่งนานะท้องทุ่งครับ รถไถ นี่อุโมงค์ต้นไม้ผมฮะอุโมงค์ต้นไม้ สุดยอดไหมครับเนี่ยถ้า นี่ครับอุโมงค์ต้นไม้ อย่างงามอ่ะ คุณพระอาทิตย์กำลังโผล่ขึ้นมาแล้ว อุโมงค์ต้นไม้ ผมจะย้อนจะย้อนไปทางป่ากันนะป่าแล้วก็ออกไปทางโน้นเลยนะท่านผู้ชมครับ นี่ นู่นพระอาทิตย์นี่เมื่อคืนนอนนี่ครับท่านผู้ชมครับนี่นอนตรงนี้แหละ เมื่อคืนโอ้ปลาครับ เมื่อคืนก็นอนตรงนี้ กระท่อมน้อย นอนตรงนี้นะ เนี่ยเมื่อคืนก็นอนมุมนี้ นู่นไอ้ปลายังนอนอยู่เลย น้ำจะเหลือเยอะมะเหลือน้อยมั้ยนะไม่ใช่เยอะนะเหลือน้อย นี่นะฮะ หมอกลงเต็มครับท่านผู้ชมครับ มีปลาไม่ได้ให้อาหารปลามาเลย นี่เนี่ยนี่ตรงป่าโซนป่านะ ยายแดงก็เอาฟางมาเต็มแล้วครับ ขออภัยครับท่านผู้ชมครับ <laughs> นี่ฮะโซนป่า อันนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ นะ นี่ฮะตรงนี้โซนโซนป่านะท่านผู้ชมครับ โซนป่าของเรานะ เนี่ยฮะโซนป่า ก็จะมี ต้นไม้ สูงเลยนะฮะ ธรรมชาติครับ การสร้างฉากนะท่านผู้ชมครับ นี่ฮะต้นไม้ทางนู้น พระอาทิตย์เริ่มโผล่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยพระอาทิตย์เริ่มโผล่แล้ว โอ้ ควันจากควันจาก สระนะครับ <coughs> จะมีพลังนะ โตเร็วๆเนี่ยเร็วๆนี่ โตเร็วๆนะครับ เสริมพลังให้ต้นไม้ โตเร็วๆนะครับอืม โอ้มีบันไดปีนด้วย ตรงกลางก็ นี่ดู ยอดธรรมชาติครับ นี่มันในปีนปีนไปไหนเนี่ย ต้นไม้เหรอ ต้นไม้ผมเริ่มโตแล้วนะท่านผู้ชมครับ บรรยากาศนี่เห็นหมอกยังเต็มเลยฮะ บรรยากาศหมอกนะครับ นี่นะฮะบรรยากาศหมอก ตรงนี้ก็ต้นไม้อย่างใหญ่นะ เริ่มเยอะ เริ่ม นู่น นี่ตอนนี้ก็ยังหมอกนะ ผมให้ดูนะต้นไม้ผมอะยังงามเลยครับ เสียงการ้องอีก เป็นมุมหนึ่งนะผมบอกเลยว่าแถวนี้ก็ช่วงเช้าๆก็จะสดชื่น อากาศ หายใจเต็มปอดนะ นี่น้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะท่านผู้ชมครับปีนี้ก็น้ำจะลดอีกแล้ว นี่เดือนกุม เดือนมกราเองอะ นี่เห็นไหมธรรมชาติครับ ทำทุ่งท้องทุ่งครับ ท้องทุ่งบ้านนาตอนนั้นผมไม่ต้องไปเนาะท่านผู้ชมครับ บรรยากาศผมดูให้บรรยากาศแค่นี้เนาะก็ถือว่า สดชื่นเลยแหละ ประมาณสิบนาทีนะครับ นี่นะ ตามรอยพ่อครับ โคกหนองนาดีเจโมเดลนี่นะฮะ พี่สาวปลูกตั้งเยอะเลย นี่กำลังเต็มแล้วนะครับ บรรยากาศท้องทุ่ง นี่ ที่นานะ ปลูกมันปลูกข้าวโพด นี่เนี่ย แค่ปลูกมันก็ ถ้ารู้จะปลูกเนาะ มันก็เป็นแล้วท่านผู้ชมครับ ขอให้ลุย เราจะเห็นผลฮะท่านผู้ชมครับ นี่ นี่นี่ดูดู ดูบรรยากาศกันแล้วกันครับ ข้าวโพดกำลัง อย่างงามอ่ะ แตงโมฮะแตงโมนี่ข้าวโพดสงสัยไก่ถล่มแล้วนะ นี่แตงโมครับ นี่บ้านที่ผมนอนเมื่อคืน นี่ กระท่อม ปลายนา แค่นี้เนาะสวัสดีครับ